สรุปอัปเดต patch ประจำวันที่ 7 สิงหาคมสำหรับตัวเกม Cookie Run Tower of Adventure การมาของตัวละครใหม่ Artifact ใหม่ ด่านใหม่ พร้อมบอสตัวใหม่ มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และเหล่าตัวละครคุกกี้ตัวไหนที่โดนปรับความสามารถ nerf หรือว่า buff ใน part นี้ผมได้สรุปมาให้เพื่อนๆแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยกันนะครับ หลังจากที่รอบเช้าที่ผ่านมานะครับ ตัวเกมได้ทำการปิดปรับปรุงอัปเดตเวลา 6 โมงจนถึง 8 โมงเช้าของบ้านเรานะครับผมในรอบนี้นะครับ นอกจากจะมีคุกกี้ตัวใหม่แล้วนะครับ ยังมีในส่วนของกิจกรรมใหม่พร้อมด่านใหม่ให้เราทำการฟาร์มในส่วนนี้เพิ่มเติมกันด้วย เดี๋ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวละครคุกกี้ตัวใหม่เนี่ยน่าสุ่มมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับคุกกี้ตัวใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาครับตัวนี้เป็น fighter magic นะครับหรือจะเรียกง่ายๆคือตัว DPS ธาตุมืดนั่นเองนะครับนั่นคือในส่วนของโค ราบี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวโคราบี้นะครับเป็นสายตีไกลจอมเวทเนาะทุก skill เขานะครับไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดาหรือว่าใช้ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะทำ damage ได้แรงพอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในส่วนของ passive ครับเวลาเขาทำ damage ครับเขาจะมีการซ้อนทับ stack นะครับผมซึ่ง stack ทั้ง 4 ชั้นนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหาย ซึ่งความเสียหายเนี่ยครับมันจะไม่มีโอกาสเกิด critical นะครับก็จะเป็นความเสียหายธาตุซะส่วนใหญ่เนาะและในการโจมตีปกติครับเขามีการโจมตีแบบ 2 แบบครับก็คือการโจมตีแบบยิงทีละนัดกับอีกแบบหนึ่งครับนั่นคือการชาร์จโจมตี การยิงแต่ละนัดครับจะทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ 71% จนถึง 76% อันนี้ก็จะแล้วแต่เนาะว่ามันจะเพิ่มขนาดไหน แล้วก็การชาร์จโจมตีเนี่ยจะทำ damage อยู่ที่ 82% ซึ่งมันจะเป็นความเสียหายแบบคูณ 3 นะครับผมการชาร์จก็จะตีได้แรงมากกว่า แล้วก็ในส่วนของ skill พิเศษครับมันจะเป็นการวางพื้นที่เป็นพื้นแยกสายฟ้าเว้ยซึ่งในพื้นเนี่ยนะครับมันสามารถสร้างความเสียหายต่อเนื่อง โดยอิงจากพลังโจมตีของเขาครับอยู่ที่ประมาณ 4.5 วินาที cooldown แค่ 10 วิเองนะถือว่า cooldown ได้ไวเหมาะกับบอลที่ยืนอยู่กับที่หรือว่าบอสที่ไม่ได้ขยับตัวครับอันนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆครับแล้วก็ในส่วนของ ultimate นะครับ ultimate ก็จะเป็นการชาร์จโจมตีต่อเนื่องนะครับ cooldown 30 วินะครับความเสียหายต่อ skill เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 75% คูณ 24 นะครับผมก็จะคล้ายๆนาตาย่าเวลาปล่อย ulti นะครับเราสามารถหันซ้ายหันขวาหันรอบตัวได้นะครับแต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ และในตอนนี้ครับตัวเกมก็ให้เปิดให้สุ่มแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาทำการสุ่ม pick up กันได้ครับ เพราะว่าระยะเวลาของตู้เนี่ยอยู่ที่ 27 วันเลยนะฮะทุกคนถือว่าเยอะกว่าปกตินะครับ จริงๆแล้วมันจะมีตัวใหม่ที่เป็นตัว support นะครับก็คือ Blackberry นะจะมีการอัปเดตต่อมาเนาะน่าจะเป็นตู้ที่ 2 แต่ดูจากระยะเวลาของตัวละครโคราบี้แล้วนะครับก็น่าจะเกือบๆเดือนนะฮะก็คือระยะเวลานานมากๆแต่น่าจะมีตู้สอดแทรกมาในส่วนนี้นะครับผมก็มีการปล่อยไปแล้วต่อไปน่าจะเป็นการเดือนละตู้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับจากระยะเวลาที่ เพิ่มมากกว่าปกติ ซึ่งในส่วนนี้ครับใครที่อยากปั้นหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปทำการสุ่มแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวกับเพื่อนๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะสำหรับใครจะสุ่มหรือว่าไม่สุ่มเนาะและในรอบนี้ครับก็ยังคงมี artifact กับเขามาด้วยนะครับก็คือความทรงจำที่หวนคืนสำหรับ Artifact ครับทางเลือกเฉพาะทางอันนี้จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีโดยความสามารถรวมของ Artifact อยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของความสามารถเฉพาะที่เป็นสายของ Magic นะก็คือเวลาเราโจมตีเข้าเป้าครับเราจะได้รับเอฟเฟกต์พลังสีดำซึ่งพลังสีดำครับมันจะเป็นการสร้างความเสียหายธาตุทั้งหมด 3% ซ้อนทับกันได้นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี 20% เมื่อซ้อนทับสูงสุดจะต่อเนื่องอยู่ที่ 2 วินะครับมันสูงสุดอยู่ที่ 6 ครั้งก็คือเราจะทำการเก็บ stack ให้ครบ 6 ชั้น เพื่อใช้ buff โจมตี 20% 2 วินาทีนะฮะกรณีที่เราอัพเต็มนะครับความเสียหายธาตุเนี่ยอยู่ที่ 8.6% พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 32% นะครับผมเท่าที่ดูมานะครับเราจะใส่ประจำตัวของเขาก็ได้แต่รู้สึกว่าถ้าใส่ของพ่อมดก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าความสามารถ Artifact ของพ่อมดนะครับผมก็คือเพิ่มอัตรา Critical ของท่าไม้ตายแล้วก็ skill พิเศษ 8% แล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์เวทมนต์ที่ถูกลืมครับคือเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายอีก 40% เท่าที่ดูมานะครับของพ่อมดน่าจะคุ้มค่ามากกว่านะเพราะว่าถ้าเราปั้นดาวได้เนี่ยก็คืออัตรา critical แล้วก็ skill พิเศษเนี่ย 16% เลยนะเว้ยทุกคนแล้วก็เพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายถึง 90% ของพ่อมดน่าจะภาษีดีกว่านะครับถ้าใครใช้ของพ่อมดก็สามารถใช้ของพ่อมดแทนไปได้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นสาย magic เหมือนกันเนาะส่วนของเจ้าตัวเองนะครับก็จะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าใครอยาก save cost หน่อยนิดหนึ่งก็แนะนำว่าใช้ของพ่อมดก็จบแล้วนะครับผมก็คือได้ตัวละครมาคุณป้อนดาวสุดแล้วก็ เอาของพ่อมดมาใช้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดถึงการอัพดาวนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวละครเขามาแล้วละกันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีตัวละครก็เลยไม่สามารถเปิดอัพดาวให้ดูได้นะครับว่าอัพแล้วจะได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นที่มีการอัปเดตกันเข้ามาหน่อยละกันครับสำหรับในรอบนี้ครับก็จะเป็นโหมด raid โหมดใหม่นะครับก็คือจะเป็นบอสค้างคาวเบอร์รี่นะครับบอสค้างคาวเบอร์รี่ครับธาตุที่แนะนำก็จะเป็นธาตุมืดแล้วก็ธาตุดิน ดูในอันดับ ranking ครับทำเวลาไปอยู่ที่ประมาณ1นาที10 วินาที ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในส่วนของ Dark Shock นะครับแต่ในรอบนี้ครับโคราบี้นะครับค่อนข้างที่จะมีบทบาทมากกว่าผิวเลมอนในรอบก่อนนะถือว่าเป็นตัวที่น่าจะได้ใช้งานหนักๆจริงๆนะครับดูจากบทบาทที่มีในรอบนี้ครับค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็ Dark Shock แต่ละทีมก็คือเริ่มน้อยลงเท่าที่ดูผมรู้สึกว่าโคราบี้น่าจะใช้ได้นะครับแต่ในรอบนี้แปลกๆเหมือนกันนะมีซอสพริกอยู่นะครับยังทำเวลาไปอยู่ที่1นาทีอยู่เลยเว้ย เฮ้ยเอาจริงนะซอสพริกก็ถือว่าใช้ได้นะเอาบารี่ damage ถือว่าบอสเนี่ยน่าจะไม่ยากนะครับแล้วก็บางทีมก็จะเป็นคอราบี้ทั้งทีมเลยนะครับถือว่าถ้าใครอยากจะปั้นหรือว่าอยากจะเติมสุ่มผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะดูจาก rate รอบใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้นะครับผมถือว่าคุ้มมากๆและในส่วนของกิจกรรมของแชมเปี้ยนยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะครับน่าจะมาพร้อม BlackBerry นะครับที่ทางทีมงานได้ทำการ spoil ออกมาแล้วนะครับผมนอกจากนี้ฮะยังมีในส่วนของกิจกรรมนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของเจ้าตัวเลยก็คือใครที่สุ่มก็จะได้รับโบนัสสุ่มนะครับการอัพดาวก็จะง่ายขึ้นอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม story นะครับมีเช็คชื่อนะครับเพื่อรับตั๋วสุ่มไปแบบฟรีๆเนาะแล้วก็ในรอบนี้ครับเป็น pick game กิจกรรมบิงโกนะครับเวลาเราเลือกปุ๊บนี่มันก็จะได้ของแล้วก็หาบิงโกให้ได้นะครับปุ๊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 บน่ะ13นี่เห็นไหมค่อนข้างง่ายครับกิจกรรมไม่ยากครับเป็นยา เลือกเลขไปแล้วก็พลิกไปเรื่อยๆครับซึ่งในส่วนนี้ครับลงโหมด raid นะครับใช้เยลลี่หัวใจเคลียร์หอคอยก็จะได้รับกุญแจมาเล่นกิจกรรมตรงส่วนนี้ไปได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อกุญแจเพิ่มเติมก็สามารถซื้อได้นะของรางวัลก็อยู่ทางด้านขวาล่างเลยนะครับผมกิจกรรม Time Attack ก็จะมีครับ 1-8 ปกติ 9-13 ปกติ แล้วก็ 4-3 แบบยากนะครับก็ไปสามารถทำเวลาได้นะฮะที่เหลือก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นในส่วนของบทนะครับ9นะครับที่เป็นระดับ normal นะฮะก็ใครที่อยากจะเคลียร์ก็มาเคลียร์ในส่วนนี้ได้นะครับก็มีของรางวัลให้เราเยอะพอสมควรแล้วก็เอาในส่วนนี้ครับไปทำการสุ่มตัวละครกันต่อได้นะครับเพราะว่าตัวโคโรบี้นะครับเป็นตัวระดับ epic ถ้าใครแบบไม่มีตั๋วสุ่มเพชรเยอะนะครับก็สามารถใช้ตั๋วทั่วไปก็มีโอกาสออกตัวละครเขาอยู่นะแล้วก็ลองดวงดูนะครับซึ่งมันก็มีโอกาสได้แล้วก็ไม่ได้นะครับบางทีก็อาจจะรุนแรงแต่ถ้าอยากจะชัวร์ก็ตัวประจำตู้น่าจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆและนอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีการปรับปรุงความสามารถของตัวละครด้วยนะครับก็ตัวละครที่มีการแก้ไขนะครับก็จะมีในส่วนของกวาแบกีนะครับที่เป็นตัวละครที่ไม่ได้รับรางวัลในโหมดถ้วยเรสนะครับอันนี้ก็แก้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเป็นในส่วนของคุกกี้รสครีมโซดาครับแก้ไขข้อความบางส่วนเนาะของลักษณะพิเศษ5ดาวที่ไม่ถูกต้องเมื่อใช้ท่าไม่ตายจะได้รับซ้อมหลังเลิกเรียนจำนวนชั้นจำนวนซ้อนทับสูงสุดและเพิ่มความเสียหายจากคลื่นนะครับเมื่อโจมตีเข้าเป้าด้วยท่าไม่ตายครับจะได้รับซ้อมหลังเลิกเรียนจำนวนการซ้อนทับสูงสุดและเพิ่มความเสียหายจากคลื่นนะครับอันนี้ก็จะมีการแก้ไขเนาะพร้อมกับเพิ่มฟังก์ชันนะครับปลดทั้งหมดเพื่อให้เราสามารถติดตั้ง Artifact ได้ง่ายขึ้นแล้วก็อุปกรณ์ได้ง่ายโดยการ คลิกครั้งเดียวนะครับและที่สำคัญครับยังมีในส่วนของโหมดฝึกซ้อมด้วยนะครับนี่เป็นสนามซ้อมนะครับเพื่อนๆสามารถไปเรียนรู้ในส่วนนี้ได้แล้วก็มีของรางวัลให้นะครับของรางวัลตามด้านล่างนี้เลยถือว่าในรอบนี้ก็มีของแจกพอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถือว่าใช้ได้อยู่นะส่วนใครที่เป็นสายเติมครับแพ็คต่างๆพร้อมให้จัดนะครับโอ้โหโคตรเยอะดิดูดิไอดีแพ็กเกจอัปเกรดเร่งด่วนนะครับ level max โอ้โหทองมีทุกอย่างอัพแปรธาตุสายเติมบอกว่าเลยยิ้มนะครับปั้นได้ไวมากๆนะครับก็สามารถจัดในส่วนนี้ไปได้นะครับผมโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสรุปอัปเดต patch ประจำวันที่ 7 สิงหาคมในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ